สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูลิเกนะครับเนาะเบิ่งลิเกครับ ลิเกชื่อดังครับ ลิเกคณะชื่อดังครับ ตอนนี้ก็ มีท่านผู้ชมมา ยืนรอถ่าเขารับชมแล้วครับนี่ทางด้านหน้าผมครับเป็นประตูทางเข้าครับพี่น้อง อ่ามีเก้าอี้นั่งครับ มีจอง เก้าอี้ไว้แล้วครับทางหน้าด้านทางหน้าผมจะเป็น ตั๋วนะครับเนาะตั๋วส่ง ตั๋วเข้าไปนั่งรับชมลิเกครับพี่น้องนี่ครับ ลาเงินกับเข้าวัดนะพี่น้อง นี่ครับทางคณะกรรมการก็ ขายตั๋วทางหน้าครับ นี่ครับลิเกภาคกลางครับกำลังเป็นกระแสใน โลกโซเชียลทุกทุกมือนี้ครับนี่ครับ นี่ครับศรรามน้ำเพชรครับพี่น้อง กับดำดงเนาะครับเนาะนี่กำลังดังครับช่วงนี้ นี่ครับตอนนี้ผมก็มา ที่วัดไฟฟ้าครับ ปทุมธานีครับพี่น้อง